สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผมTUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวกินหญ้านะครับ โดยที่เฮาเลี้ยงงัวพวกเนี้ยใส่หญ้า 100% เลยนะครับ แต่ว่าถามว่า 100% บ่ ให้ 99% ดีกว่านะครับ อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับผม บางครั้งนะครับ ผมให้ฮำกับต้นกล้วยนะครับ ก็ให้เป็นอาหารเสริมนะครับ เพราะว่าเฮาพยายามลดต้นทุนโดยการที่เฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นให้กับงัวกินนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ออกมาได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นี่ครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับ เฮาเลี้ยงโดยการใส่หญ้าเป็นหลักนะครับ และที่สำคัญนะครับ เฮาให้พันธุกรรมมันทำงานนะครับผม เพราะว่าพันธุกรรมของงัวนะครับ เฮาเป็นงัวลูกผสมมานะครับ แต่ว่าเฮาเอาบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่ได้รับการรับรองนะครับ เอามาผสมภายในคอกเฮา ภายในฟาร์มเฮานะครับ แล้วผลผลิตมันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ให้กล้ามเนื้อนะครับ ให้หนังค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมก็เลยเอิ้นว่าให้พันธุกรรมมันทำงานนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคอกที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ เพื่อที่จะรองรับงัวนะครับ ที่กำลังจะออกลูกมานะครับ เพราะว่าปีหน้านะครับ ผมก็มองว่างัวจะออกลูกต่ำๆนะครับ ก็อย่างน้อยก็สามโตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลยต้องมีการเตรียมคอกไว้เพื่ออนาคตนะครับผม เฮาก็พยายามมีการวางแผนนะครับ ในการเลี้ยงงัวนะครับ เพื่อที่จะเฮาจะบ่ได้ลำบากในอนาคต ว่าบางครั้งงัวออกมาหลาย บ่มีหม่องเลี้ยงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลยมีการบริหารจัดการนะครับผม เตรียมคอกไว้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือเบิ่งครับ หญ้าที่เฮาเอาให้กินนะครับ มันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าหญ้าพี่น้องเห็นนะครับ ต่อหน้านะครับ ก็จะเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ที่มันมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผม แล้วก็งัวนะครับก็มักแฮงนะครับ นี่ครับ กินแล้วก็อ้วนกระพี้นะครับ เฮาเลี้ยงงัวนะครับ โดยบ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ หรืออาหารข้นนะครับ ผลผลิตนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม นี่ครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับ มีแต่โตอ้วนๆ พีๆ นะครับ ขนาดตอนนี้คือยามมื้อเช้านะครับผม ยามเช้านะครับ งัวกินหญ้าดีเป็นตาหน่ายนะครับ เสียทีอย่างเดียวนะครับ คือมีหญ้าหน่อยนะครับ คันมีหญ้าหลายแฮงสิอ้วนกว่านี้นะครับ อันนี้คือตอนนี้นะครับ เฮามีหญ้าอยู่ 5 ไร่นะครับผม กับงัวอยู่ 10 โตนะครับ คันปีหน้านะครับ คันงัวออกมานะครับ อย่างต่ำนะครับ สามโตนะครับ เฮาก็ต้องมีการปลูกหญ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ให้มันบริหารจัดการภายในฟาร์มให้มันเรียบร้อยนะครับผม คันว่างัวมันประมาณ 20 กว่าโตนะครับ เฮาก็ต้องมีหญ้าสำรองไว้ให้กินตลอดปีนะครับ ประมาณ 10 ไร่นะครับ อันนี้คือเฮาตีโดยประมาณนะครับผม เฮาบ่ได้ มีมาตราที่เป๊ะ เพราะว่าแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับ ก็จะมีการดูแลหญ้าที่แตกต่างกันนะครับ บางคอกก็ปลูกหญ้าโดยที่บ่ดูแลก็มี เพราะนั้นแล้วปริมาณของหญ้าที่ได้มันก็สิน้อย แต่คำว่าบางคอกนะครับ เฮามีการดูแลรักษาใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ กำจัดวัชพืชให้กับหญ้าเฮา ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็สิได้หญ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญงัวเฮานะครับ เมื่อได้หญ้าเยอะนะครับ งัวเฮาก็สิอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ แข็งแรงนะครับ ให้ลูกได้หลายนะครับ ที่สำคัญนะครับ มันก็จะอาจจะนะครับ ติดสัดไว คันงัวเฮาสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับ งัวให้กินแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลยนะครับ กินแบบท้องแตกตายไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่เฮาใส่ในการผสมภายในฟาร์มเฮานะครับผม และก็ละแวกใกล้เคียงที่สนใจในการผสมนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ราคา 800 บาทนะครับผม ที่รับประกัน 3 ครั้งนะครับ นี่ครับ เป็นบราห์มันเลือดร้อย อายุ 3 ปีกว่าๆ นะครับผม อันนี้คือเฮาเลี้ยงโดยใส่หญ้าเป็นหลักนะครับ เฮาบ่ได้ขุนหัวอาหารหรืออาหารข้นให้มันอ้วนนะครับผม เพราะว่าบางครั้งนะครับ เพราะว่าแถวละแวกนี้นะครับ หลายๆ คอกหลายๆ ฟาร์มก็จะเป็นงัวพวกไทกี้ไทกลางนะครับ คันว่างัวตัวใหญ่เกินไปนะครับ ก็บ่สามารถที่จะผสมโตได้นะครับ เพราะว่าคันว่าเฮาฝืนผสมโตนะครับ บางครั้งแม่งัวนะครับ แม่พันธุ์งัวก็อาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ เฮาก็เลยเลี้ยงโดยที่ให้กรรมพันธุ์มันทำงานนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้เสริมหัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ